เคย แอบมองเธออย่างนั้น เคย เก็บไปฝันเดียวดาย เคย โปรดดวงดาวแสนไกล ที่ไม่ดลใจ เธอเลยสักครั้ง รู้ ว่าเป็นเพียงแค่ฝัน รู้ ว่าตัวฉันเป็นใคร ก็รู้ แต่ไม่อาจห้ามใจ ก็ยังฝันไกล หวังไปเลื่อนลอย เพื่อจะมีสักคืน เพื่อจะมีสักวัน ที่มีปาฏิหาริย์ ช่วยทำให้ฝันจริงขึ้นมา ได้เป็นคนรักเธอ ได้เป็นคนพิเศษ ในสายตา แม้แต่แม้ทุกอย่างจะหายและกลับไปเหมือนวันเก่า ยอม หากจะต้องผิดหวัง ยอมกลับไปเหงาดังเดิม ยอม ถูกความจริงซ้ำเติม และกับคืนหนึ่งให้ใจมันฝันดี เพื่อจะมีสักคืน เพื่อจะมีสักวัน ที่มีปาฏิหาริย์ ช่วยทำให้ฝันจริงขึ้นมา ได้เป็นคนรักเธอ ได้เป็นคนพิเศษ ในสายตา แม้แต่นานทุกอย่างจะหายและกลับเป็นเหมือนวันนั้น ยอม อาจจะต้องผิดหวัง
ต้องรถตู้ต้องรถตู้
ยอมกลับเป็นเงา และยอม ถูกความจริงซ้ำเติม และกับคืนหนึ่งที่ใจนอนฝัน ดี และยอม ถูกความจริงซ้ำเติมและกับคืนหนึ่งที่เป็นคนรักเธอ
เนื่องจากวันนี้ มีสถานการณ์เร่งด่วน เนื่องจากมีการยุบพรรค และอาจเกิดมีการปฏิวัติซ้อน จึงทำให้ไม่สามารถปล่อยนักเรียนชั้นใหม่ได้ เนื่องจากประสบการณ์ และวุฒิภาวะทางอารมณ์ ยังตามอยู่ นักเรียนใหม่ เอาฉากลง สวัสดีพี่หน่อย เฮ้ยพี่เขาบายบายให้ทำไง
บายบายพี่หน่อย
เฮ้ยบายบายพี่เขาหน่อยนี่